ครับขณะนี้ช่าง กำลังทำหลังคา เมรุ ทาสีปล่องเมรุ เปลี่ยนหลังคาเมรุ ฝนตกน้ำรั่ว ฉันขอเรียนเชิญญาติโยมพี่น้องทุกท่านทุกคน มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศล กับหลังคาเมรุ นะครับตามกำลังศรัทธา ตามจิตเลื่อมใสตามใจศรัทธาราคาอยู่ใจของเรา มาร่วมเป็นหลังคาเมรุ มาสร้างบุญสร้างกุศล แก่ครอบครัวตัวท่านเองและ ครอบครัวของท่านฝนจะตก แดดจะออกหมอกจะลงก็ไม่มีปัญหาเธอเรามีเครื่องมุงหลังคา อยู่แล้วนะครับตายไปจะได้อานิสงส์อย่างเต็มที่ นะครับมาทำบุญกับพระผู้มีศีลจะได้ถึงพระผู้มีพระคุณ ท่าน ขอเรียนเชิญทุกท่านทุกคนพี่น้องๆ คนเล็กคนละน้อยนะครับตามกำลังศรัทธา นะครับ